กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะ นักล่าอสูรนะหรือว่าเขาเรียกว่า Ghost Slayer ใช่ไหม นั่นแหละครับผมเป็นหนังการ์ตูนเนาะเกมใหม่ล่าสุดมาดูวิธีสมัครกันเลยนะฮะใครที่จะเล่นนะผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะ แล้วก็ใครที่ กดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วไม่ได้รอบแรกให้กดอีกรอบนึงครับมันถึงจะขึ้นมาให้ดาวน์โหลดเนาะประมาณนี้ก็ใส่ชื่อนะฮะมาสมัครไปพร้อมกันเลยว่าจะได้หรือเปล่านะใส่ชื่อใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วกด ปึ๊บ ไม่สิ ต้องสมัครสีม่วงอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมแปลแป๊บนึงนะฮะ ก็สมัครให้ดูเลย ติ๊กถูกก่อนนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ว่าผมก็สมัครไม่เป็นหรอก ใส่แปลเอานี่แหละนะ นี่เขาจะบอกนะว่า อันนี้สมัครเลยลืมรหัสผ่าน ลงทะเบียนด่วน เข้าสู่ระบบมือถือ อันนี้ลงทะเบียนด่วนผมไม่แน่ใจนะว่าลงทะเบียนด่วน จะยังไงนะ เราสมัครเลยดีกว่า เอามั่วๆไปเลยนะฮะ ใส่ชื่อรหัสผ่านเนาะ อันนี้ใครจะเอา ID ไปก็ได้นะ KK 2521อันนี้ก็รหัสผ่าน LL 2521อันนี้ก็ LL 2521ประมาณนี้ง่ายๆ ก็สมัครไป อ้าวมันบอกให้20ก็สมัครไปมั่วๆก็ได้5 5นะครับผม อันนี้ก็ ปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อยมันก็บอกเสร็จสมบูรณ์นะฮะ เสร็จปุ๊บ มันจะให้ใส่เบอร์โทรนะฮะ แล้วกดกากบาทไป เดี๋ยวผมแปลก่อนนะฮะ อ๋อตรวจสอบแล้วโอเค นี่ฮะมันจะให้ใส่รหัสบัตรประชาชนจีนนะผม ง่ายๆนะผม อ๋ออันแรกชื่อจริงอันล่าง หมายเลขประจำตัว แต่บางทีอ่ะมันให้ใช้บัตรประชาชนจีนจริงๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะผมหาก่อน อันนี้ก็ใส่ไป ใครจะเอารหัสนี้ก็เอาไปได้เลยนะ ผมสมัครรหัสใหม่ สักครู่นะ ก็วางลงไปนะฮะ เนี่ยเรียบร้อยแค่นี้เองนะผม ก็จะสามารถเล่นได้นะแต่เราไม่รู้ว่าเล่นอยู่เซิร์ฟไหนกัน มันมีเซิร์ฟอันนี้ ตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟนี้เขียวที่สุดเนาะ เนี่ยเซิร์ฟนี้เนาะ นี่ ตอนนี้มันเกมมันเพิ่งเปิดครับเปิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เซิร์ฟนี้แปลว่าเซิร์ฟเดี๋ยวผมแปลก่อน เสาหลักแห่งความรักนะ เสาหลักแห่งความรัก ก็เข้าไป กดเล่นเลยนะฮะ ก็วิธีสมัครก็ประมาณนี้เลยนะผมไม่ได้ยากเนาะ ใครจะเล่นกันก็เขาบอกว่ามีระบบ guild war ด้วยนะฮะไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ไม่มีภาษาไทยนะ มันเป็นเกม idle นะฮะ idle เลยนะของแท้ลิขสิทธิ์ แท้หรือเปล่าไม่ทราบนะผมนะ ของจีนไม่น่าแท้ว่ะ อาจจะแท้ก็ได้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ แค่นี้เองชนะแล้ว แล้วกดตรงนี้ไปนะผม มาถึงก็ให้เปิดกระชาเลยนะผมไปเยี่ยงนะฮะ อย่างเงี้ยก็รับของไป ก็จะมีตัวละคร2ตัวแล้วตอนนี้นะฮะ ก็ไอคอนเกมก็พยายามดูเรื่อยๆนี่ก็เขาสอนอะไรก็จำไว้นะฮะ นี่ครับผม ง่ายจัดเลยตอนนี้ผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ซะด้วยนะ ใครเก่งไม่เก่งยังไม่รู้เลย นี่ฮะโชว์โชว์โชว์ ทำให้ตายโป๊ะโป๊ะแม่งสวยอยู่นะแต่ว่าผมยังไม่ได้ปรับภาพเลย ถ้าปรับภาพคงจะสวยกว่านี้ ดาบ ยังไม่เห็นท่าไม่ตายเลยนะ มีบัฟข้างบนด้วยนะบัฟฝั่งเดียวกัน นี่ฮะ ใช้ท่าเดียวกันนะฮะบัฟ อันนี้ก็เป็น AFK เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า idle เนาะ รับกล่องนะครับผม เกมก็สอนให้ออกไปข้างนอก กดตรงนี้กดตรงนี้ กดตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ ประมาณนี้ครับได้ตัวละครนี้มาช่วยแล้วเป็น3ตัวนะตอนนี้ แจกเศษมา เขาจะสอนให้เราเอาตัวละครนี้ลงมาตรงนี้นะครับผม เท่จัด ดาบพิฆาตอสูรโอ้ย อันนี้แรงว่ะ ผู้ช่วยเราตีหมู่แต่ตัวเนี้ยเขาบอกว่าปั๊บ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 เลยนะฮะ ดูดิ เขาบอกเราเลี้ยงเลือดให้เพื่อนด้วยไม่ให้สุดยอด แจ่มอยู่นะฮะ เขาบอกเราเลี้ยงเลือดให้เพื่อน ซุปซุป นี่สตันด้วยนะมีโอกาสสตัน เฮ้ยงานดีครับผม ไม่ต้องรอเซิร์ฟไทยกว่าจะมา <laughs> ยาก store นอกทันทีนะผม อันนี้ก็น่าจะเป็น quest นะฮะรับ quest นี่ฮะรับ quest ได้200เพชร โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็ฟันหมูนะฮะติดเลือดไหลด้วย เฮ้ยตัวแจกดี2ตัวเลยนะ แต่ว่าเกมนี้ต้องไปเปิดระบบยาวๆว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีตัวซ้ำทำอะไรได้บ้างอันนี้ทำอะไรได้บ้างเนาะประมาณนั้น โอเคได้แล้ว อันนี้ก็ เป็นตัวมั่วทั้งหมดนะฮะอันนี้เขาก็ให้อัพอะไรแล้วก็ใส่อาวุธอ๋อนี่อาวุธ ใส่ไปนะผม ตีบวกอาวุธได้ด้วยนะฮะ ใช้ค้อน item นี้ตีบวกอาวุธไปนะฮะ อันนี้ก็จะดาบจะแรงขึ้นตัวนี้ ที่มันให้อัพตัวนี้ว่าเป็นตัวตีหมูไงช่วยตีหมูได้ดี สอนนานจัดนะครับผม <laughs> ก็ทำดีอยู่นะแต่ผมยังไม่ได้ปรับภาพ นะฮะ แรกๆก็ง่ายอย่างนี้แหละไอเดิลหลังๆนี่โอ้โหฟันแทบไม่เข้าเลย นี่7 วันแจกอะไรใช่ไหม นี่ฮะ ของแจกเยอะอยู่นะ ก็ ID นี้ใครเห็นคลิปก่อนก็เอาไปใช้ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปเปลี่ยน password เอาเองนะฮะ ผมก็สมัครให้ดูเป็น เขาเรียกอะไรอะ ผมสมัครให้ดูเป็นไอ้นี่ เป็นความรู้วิทยาทาน ให้ดูเป็นแบบอย่างนะฮะ สมัครง่ายๆครับทำตามเอา ลิงก์บัตรประชาชนจีนก็มีในYouTube นะฮะพิมพ์ไปเลย บัตรประชาชนจีนมีให้หมดแหละนะฮะทำตามที่เขาบอกเขาสอนนะ เนี่ยเริ่มยากแล้วแทงแล้วจะเอาไม่อยู่แล้ว อันนี้ถ้าไม่ตายไม่ธรรมดาจัดนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเลิกสอนแล้ว แล้วก็ไปหาเปิดกระชงกระชานี่ วันที่2แจกตัวนี้ซ้ำอีกโอ้โหโคตรดี ไปหาเก็บของก่อนครับมีอะไรแจกบ้าง มีตั๋วม่วง เฮ้ย ผมเปิดอะไรไปวะ เวียนแล้วเปิดตู้กาก โธ่ ต้องเปิดขวามือนะฮะ โอ้กาก เดี๋ยวดูก่อนในซองจดหมายมีอะไรไหมนะฮะ ดูละมีตัวละคร SR เพียบเลยครับผม มีแต่เท่ๆนะครับผม ดูดิ SR ทอง R โอ้โหเราแม่งระดับ R นี่ว่า ไปดูก่อนนะมันแจกอะไรบ้างนะผม อันนี้แพ็คเติมตังค์แน่ๆเลย อันนี้เหมือนสู้บอสนะฮะ ไม่เห็นแจกอะไรเลยวะ วันที่2แจกตัวนี้วันสุดท้ายแจกตัวนี้ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวละครเล่นแต่วันนี้นะฮะ จดหมายอยู่ไหนไม่มีนะฮะ ภาพมีแค่นี้ ซองจดหมายไม่เห็นว่ะ เนี่ยมี VP 0อันไหนรับฟรีก็รับไปไหนเสียตังค์ไม่ต้องนะครับผม เอ้ยแจกใบทองกับเศษ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ใบทองเกษตร อันนี้อะไรวะ อันนี้เป็น quest เหมือน quest เก็บของรายวัน ไม่มีอะไรครับ จดหมายก็ไม่มีประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ เหมือน quest ทำรายวันแจกของ ประมาณนั้น ไปดูใบกระชาก่อนมันแจกมา3ใบ อ้าวลืมแล้วไปเปิดกระชาตรงไหนแล้วตอนนี้ เฮ้ย เปิดกระชาตรงไหนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยลืมที่เปิดกระชา ไปตรงนี้ก็ได้วะ เนี่ยมันจะแจกมา1ใบนะครับผม เท่านั้น โอ้โหได้ยังกาก แนะนำให้เก็บ 2,200 แล้วเปิดดีกว่านะครับผม ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับมันถึงจะแจกของเยอะนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ดาบพิฆาตอสูรนะฮะ ก็ใครสนใจลิงก์ปักหมุดไว้ ไม่ต้องปักหมุด <laughs> ลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิป description เนาะ แล้วก็ทำตามที่ผมในคลิปบอกไปเนาะ ใครไม่ได้ดูคลิปก็ทำให้เป็นแหละประมาณนั้น เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า